สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ก็จะมาดูในส่วนของการเตรียมดินสำหรับปลูกต้นอ่อน ส่วนผสมนะคะก็จะมีหนึ่งขุยมะพร้าว แล้วก็สองก็คือปุ๋ยไส้เดือนหรือมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็สามคือภาชนะปลูก สี่กระดาษสำหรับรองเอ่อก้นภาชนะเก็บความชื้นนะคะ แล้วก็คือเมล็ดทานตะวันซึ่ง ได้แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วก็จะมีราก งอกออกมา เนี่ยค่ะ สุดท้าย ก็คือบัวรดน้ำค่ะ สำหรับรดน้ำตอนที่เราเพาะเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะขั้นตอนการปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะคะถึงวิธีถึงขั้นตอนแล้วเนาะเราจะนำขุยมะพร้าวนะคะ สองส่วน ปุ๊บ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  แล้วก็ ปุ๋ยไส้เดือนหนึ่งส่วน มาคลุกเคล้ากันนะคะคลุกเคล้าผสมกันปุ๊บปุ๊บ จากนั้นนะคะมาใส่ในภาชนะ ปลูก เรียบร้อยนะคะเกลี่ยให้ดินเสมอกัน เติมอีกนิดนึง เสร็จนะคะ ก็นำทานตะวัน เมล็ดที่งอกออกมาจากการแช่น้ำ โรยด้านหน้านะคะพยายามโรยให้ เต็มพื้นที่เลยแต่อย่าให้ซ้อนกัน นี่นะคะ โรยไปเลย แล้วเราก็เกลี่ยนะ ทำให้ทั่ว ทั้งหมดเลยนะคะกระจายให้ทั่วทั้งหมดเลย ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ นะคะเป็นผักที่ปลูกง่ายที่สุดในสามโลกแล้วนะคะ แล้วก็กินอร่อยด้วย ประโยชน์ก็เยอะ นี่ เรียบร้อยค่ะ อลองเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากเราโรยเมล็ดลงในภาชนะ ทั่วแล้วนะคะจัดเรียงเรียบร้อยแล้ว ก็นำดินนะคะมาโรยปิดหน้า นะคะไม่ต้องเยอะมากแต่ก็ปิดให้มอง ไม่เห็นเมล็ดนะคะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ โรย นะคะ หลังจากนั้นนะคะ รดน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้าย รดน้ำให้ชุ่มนะคะ นะคะอีกหกวันทานตะวันก็จะโตเต็มที่ ช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่หกนะคะ รดน้ำช่วงเช้าช่วงเย็นพอสมควรหรือรดเสร็จตรงนี้นะคะแล้วเรา คลุมสแลนแบบนี้ เราเปิด วันถัดไปรดน้ำแล้วก็เอาสแลนปิดเหมือนเดิม พอสี่วันต้นมันก็จะสูงสีเหลืองนะคะเนื่องจากไม่ได้โดนแสงประมาณสัก สามนิ้ว เราก็นำทานตะวันนะคะไปวางข้างนอกให้โดนแสง มีตีต่างว่าทานตะวันงอกแล้วนะคะเอาไปวาง ให้โดนแสงสองวัน ก็สามารถตัดทานได้เลยค่ะ นอกเหนือจากการที่เราได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว ท่านยังภาคภูมิใจในการที่ได้ปลูกผักรับประทานเองและมันก็จะทำให้เรารู้สึกได้หลีกหนีจากบรรยากาศจำเจมาผ่อนคลายด้วยการปลูกผักกันนะคะลองทำดูนะคะ